อิงทำอะไรอ่ะ
อ่านหนังสือเตรียมสอบ
เธอกินข้าวหรือยัง
ยังอ่ะ
ทำไมถึงยังไม่กิน
เราเหลือเงินอยู่แค่นี้
โอ้ลำบากแย่เลย ไปกินข้าวด้วยกันเถอะนะ
ไม่เป็นไรเราเกรงใจ
ไปเถอะปะ
ก็ได้
น่ากินอ่ะ ใช่ไหม
อีสกปรก แฟนต้า ไม่ต้องไปเก็บช่วยมัน มา
แฟนต้าแกจะไปเก็บช่วยมันทำไม แกก็รู้ว่าพวกเราไม่เล่นกับพวกมัน
ใช่ แกก็รู้ว่าพวกเราไม่เล่นกับมัน
แต่พวกเขาก็ยังจะเป็นเพื่อนเราไปอีกตั้งสามปีเลยนะ
งั้นแกก็ไปเล่นกับพวกมันเถอะไม่ต้องไปเล่นกับพวกเรา
คุณข้าวเป็นอะไรเหรอ ทำไมนั่งอยู่คนเดียว
เราทะเลาะกับเพื่อนนิดหน่อยอะ
ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆคุยกัน
มีอะไรปรึกษากันได้นะ
ไม่เป็นไรขอบคุณมากนะ งั้นเราขอตัวขึ้นห้องก่อนนะ
งั้นเจอกันบนห้องนะ
เฮ้ยครูมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันแกล้งอะไรเพื่อนวะฮะ ไอ้ตาล แกล้งเพื่อนทำไมวะ มีอะไร ไม่ได้แกล้งไงกูเดินมากูเห็นเนาะ เอาถ้าเขาอย่าพึ่งถ้าเขาโยนใส่เราใช่ไหมเราเป็นยังไง
ก็ไม่ยังไง
เอาไม่ยังไงงั้นกูเอาของลงหัวเธอไหม เออเจ็บไหมถ้าเขาเพื่อนเจ็บไหมเจ็บไหมเออ ขอโทษเขาสิวะ ไม่ยังไงของหัวได้แบบนี้ มีมารยาทหน่อยอยู่แค่เสียสองมีแค่นี้เว้ยไม่รักกัน เอ้า ขอโทษเขา
ขอโทษ
อุ้ยให้มันสุภาพสิวะหน้าตาก็ดีชาติตระกูลก็ดี โอ้เฮ้ย ผู้สอนมาตั้งแต่มหนึ่งถึงมสี่มาได้แค่นี้เหรอ ฮะ ทำยังไง อุ้ยทำมันดีสิวะไอ้น้องน้องปอนทำหน้าไหม ไอ้โดนบ้าง ขอบคุณใช่ไหมเออขอโทษเขาไม่ต้องยกมือไหว้ขอโทษครับขอโทษค่ะ เออต่อไปถ้ามีเหตุการณ์นี้ทำไงไอ้พวกบอก ไอ้ของลงหัวบ่ไอ้ของลงหัวบ่ นะเดี๋ยวมีข้างหน้าทำบุญนะครับ สนใจไหมทำบุญรู้จักทำบุญไหม แต่ไม่รู้ก็เดี๋ยวเราลองดูครับครับข้างหน้านะครับอย่าให้มีนะครับจับมือกัน สงบสึกสงบสึกจับมือกันดีวะ เฮ้ยมีกันอยู่แค่นี้รักกันดีวะไอ้เชิญเชิญจับมือเขาสิวะ ต่อไปไม่มีนะจับมือดีวะเฮ้ย กลัวอะไรกันมันไม่กัดหรอกฉีดยาแล้ว เดี๋ยวให้มีนะอ่าเดี๋ยวให้มีนะมีอะไรให้บอกกูนะ โอเคเดี๋ยวกูไปสอนข้ามอื่นก่อนอย่าให้เจอเจอแล้วมีเรื่อง
อิมเราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม
ฉันยังจำเรื่องดีตอนที่เรานั้นผ่าน
ได้
ผ่านเรื่องเลวร้ายด้วยกันนึกถึงตอนที่เรียนแล้วเราทะเลาะกัน ฉันยังจำไม่จางโอ้เพื่อนเอ้ยไปอยู่ไหนช่วยส่งข้อความมาที่ได้ไหม